ขอเก็บรักนี้ให้ตายไปกับใจ เมื่อไอเจอคนที่ดีกว่า ทำไม มองหน้าทำไม ข้องใจ วาย หาว ทำไม มองหน้าทำไม เกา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  มองเลยมองเลยโอ้เห็นนกบิน เห็นนกบิน อิช อิชอิชอิช อิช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  ชูชู <laughs> อ่า อิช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  นี่ดูดิ นี่ จับปากกา ไหนไทเกอร์ตัวไหนไทเกอร์ ไหนลีโอไหนลีโอ อาลีโอ ไม่เคยคิดจะเลี้ยงแมวเลยนะเนี่ย พอมาเจอโอ้ยทาสแมวเอาเอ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  อันนี้ไทเกอร์ อันนี้ลีโอ สีจะเข้มกว่ากัน ไทเกอร์หน้าเข้มเข้มลีโอหน้าไม่เข้มนะ <laughs> ตบหัวไว้ ตบหัว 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 บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย